วันเสาร์ที่ 23 มีนาคม 2567 เวลา 7 โมงเช้า 10 นาที วิดีโอนี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้าวัดแขกนะครับ มาอัปเดต เช้าวันเสาร์วัดแขกจะเป็นยังไงนะครับ สีลมซอย 20 เช้าวันเสาร์กับวันปกติจะต่างกันไหม มะม่วง มะม่วงที่นี่สดๆใหม่ๆเลยครับคุณผู้ชมไม่รู้เขาขายยังไงนะ ด้านนี้ก็เป็นขนมครก ขนมครกนะครับอันนี้ทางนี้ขนมอะไรเนาะเนี่ยเนาะ
เออ ที่
ขนมน่ากินเว้ย
หากินหนึ่งดักกินหนึ่งปนกันได้
วันนี้ใช่วันพระไหมไม่ใช่ใช่ไหม
น่าจะไม่รู้นะเราไม่เห็นปฏิทินแดงๆ
จะซื้อไปฝากเขาเขาบอกว่าเขาไม่กินเจ
อ๋อเหรอแต่เขาจะเจเนาะโหสุดยอด20
ใช่
บาทค่ะ
20 บาทเหรอพี่
จ้าทุกอย่าง20ค่ะ เลือกได้เลยค่ะ พี่ว่ากินเจอ่ะดูใครนั้นใน YouTube เขาบอกว่าดีกว่าปล่อยปลาอีกนะเออเพราะว่าบางที คือเราไปปล่อยปลาเราไม่รู้ว่าที่อยู่ของเขาไงปล่อยลงไปปลาตัวอื่น
20 บาทครับคุณผู้ชม น่าสนใจนะ นี่เอาสักหน่อย
จ้ะพี่เลือกได้เลยถั่วแปบอย่างเดียวนะคะ
ครับผม ครับผม
เอาช้อนไหมจะได้กินได้เลย
เอาได้ได้พี่
เนี่ยหนูแนะนำของเขาอร่อยมากข้าวเหนียวสังขยา
นี่นะ อ๋ออร่อยมากเลยนะพี่นะ
อร่อย อร่อยมาก
อ๋อ <laughs> นี่ครับ
ขอบคุณนะจ๊ะเป็นพรีเซนเตอร์หน้าร้าน
จริง
<laughs> ขายยังไงครับวันนี้
ห่อละ20
ห่อละ20เหมือนกันโอ้น่ากินนะพี่นะ
อร่อยไอ้นี่เขาฉ่ำแล้วก็ข้าวเหนียวเขาก็หอม
โอ้
อร่อยจริง
โอ้โห น่ากินจังเลย
หนูเห็นบางคนอ่ะมาซื้อเป็นสิบเลย
โอ้
เวลาเจอเขานะ
อ๋อ
ที่เขาเป็นแขกๆหน่อยป่ะคนนั้นน่ะโอ้หนูรอคิวนานเลยเวลาคนนั้นมา
โอ้โห
30 ห่อ40
โอ้โห
เท่าไหร่
ของเรา
120 140เหรอ
ใช่120
เออถูกแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ว่าไงลูก
ใช่ถูกแล้ว
เอาอะไร
เอา
นี่มายืนข้างหลังพี่ค่ะ
ปากลูก
มา ขึ้นมา
เอาอะไรลูก สังขยาสอง อ๋อเหรอ
ขนมเยอะเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูร้านอื่นอีกนะครับ ของกินเยอะเลยเช้าๆนะครับคุณผู้ชมตลาดเช้าวัดแขก คนลุมร้าน
ไก่กระเทียมไก่ผัดชาไก่อะไร
มีอะไรบ้างโอ้โหคุณผู้ชมน่ากินจังเลย
บอกได้
จะตามนี่แล้วกันไก่กระเทียมไม่เอานี่แทน
โอเคแยกแบบไหนคะอะไรแยกไปบ้าง
อันนี้แยก
อันนี้กับข้าวเหรอคะ
อันนี้ไม่ต้องเอาไข่โลค่ะไข่โลข้าว
ไข่โลข้าวนะ อ๋อลูกเขยสอง
ที่ส่งยังไม่ขึ้นมา เองชอบด้วยเหรอคะโอเค
ขายยังไงพี่
น้ำเต้าหู้ครับพี่
ขายยังไง
ใส่เครื่องไหมใส่เครื่องไม่ใส่เครื่อง ของเต้าหู้สดมีนะ
อ๋อ
อร่อย
อ๋อ
เอาใส่
เอาแบบไม่ใส่เครื่องถุงหนึ่งนะพี่
ไม่ใส่เครื่องเหรอ
ครับผม
เอาหวานเท่าดีเนาะ
เอาหวานเยอะๆเลยพี่ชอบหวาน
เพิ่มหวานเนาะ
ชอบหวาน
อ๋อชอบหวานนะ10 บาท
ครับผม
เอาธรรมดาสองหวาน เอาหวานหวานเนาะ
น้ำเต้าหู้ไหมครับเข้มข้นอร่อยครับ
10 บาทเลยพี่
10 บาทครับ อร่อยไหม
ไม่เอาไม่เอาขอบคุณครับนับดูก่อนนะพี่
ครบ
ครบนะ อ๋อถ้าใส่เครื่องมีเท่าไหร่14 บาท16 14 16อ๋อ
16 บาท
ถ้าใส่ทุกอย่างนี้เท่าไหร่พี่
ใส่ทุกอย่างใส่ฟองด้วย20 บาทข้าวฟองครึ่งเดียว
อ๋อ
เต้าหู้อร่อยสด
เต้าหู้นะคุณผู้ชมผมชอบไม่กินไม่ใส่เครื่อง ซอยนี้มันคน เยอะ ซอยแคบนะครับรถก็เข้ามา ก็ต้องลำบากหน่อยนะครับคุณผู้ชมระวังระวังหน่อยนะรถก็เยอะอยู่ แก้วมังกร60 บาท คุณผู้ชมข้างในนี้มีห้องน้ำนะครับเดินเข้าไปข้างในนะ เผื่อหนักเผื่อเบาเผื่อมาแถวนี้ ราคามะนาวนะครับ4 ลูก 20 3 ลูก 20ร้านนี้คนลุมด้วยเขาขายอะไร กระเพาะปลา50 บาท มีโจ๊กด้วยครับโจ๊ก40สาคูลูกตาลมะพร้าวอ่อน ข้าวเหนียวมะม่วงนะ ก๋วยจั๊บน้ำข้นวัดแขก โอ้โหหม้อเบ้อเร่อเลยคุณผู้ชม น่ากินจังเลย ปอเปี๊ยะสด
ทำงานกันแล้ว ชิ้นปลากายขนมจีนจ้า ชิ้นปลากายขนมจีนนะคะ
ขายยังไงคุณแม่
ชุดละ50 บาทค่ะมีข้าวมีขนมจีนแล้วแต่ได้นะคะมีแกงมีข้าวมีขนมจีนค่ะ
อ๋อ อ๋อ50 บาท
ค่ะ50 บาทชุดหนึ่งค่ะ
อืม
ชิ้นปลากายขนมจีนค่ะ
โน่มีแต่ปลาร้าน้ำพริกตาแดง
อาหา รอีสานนะ อีสานบ้านเฮา
จ้าขอบคุณค่ะนี่คุณตอบยังโยไหม
ขนมจีน
ปลาไก่ทอดครับ
ขนมจีนน้ำยา40 50
ยาไหมคะร้านนี้เลยนะจ๊ะร้อนๆเลยนะคะป่ากะทิน้ำเงี้ยวนะจ๊ะร้อนๆจ้า
โอ้น่ากินจังเลยพี่ น่ากินจังเลย
ยาป่าน้ำยากะทิมีนะคะร้อนๆร้านนี้เลยนะจ๊ะ
มีที่น่ากินด้วย ตรงนี้ก็เป็นมัสยิด มีลา สุดดีนโอ้
ข้าวไก่ย่างน้องเสร็จแล้วนะเอาเลยครับ ข้าวน้อยเนาะเอาอะไรเป็นข้าวน้อยครับ ไข่ดาวไข่ต้มครับ ได้จ้ะข้าวน้อยนะ เป็นกลับเหมือนเดิม สวัสดีครับเฮีย กินอะไรสั่งได้ครับ
ของ25เลยค่ะร้านเราเป็นข้าวหอมมะลินะคะ
โอ้25 บาทเอง
ใช่ครับเฮีย25 บาทครับแล้วก็ไก่ย่างรอแป๊บนึงนะเฮีย
โอ้
กำลังทำให้ครับ
อืม
ข้าวไก่ย่างเลย3 กล่องครับ
ครับ
ไข่ต้มนะครับ
เอาแวะได้นะคะคุณพี่ 20 บาทเลยค่ะ
ถุง ถุงเท่าไหร่พี่ อ๋อ 20 บาท ฮะ
แวะได้นะคะ ร้อนนะคะพี่
เอาไม่เป็นไร
ค่ะ
ร้อนนะเฮียระวังนะ
ค่ะ
ครับ <laughs> ได้สักถุงก่อนนะสักถุงหน่อยนะพี่
ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ
20 บาท25 บาทเองนะขายถูกนะ
25 ค่ะ
มีไข่ด้วยนะนี่
ใช่ค่ะมีโซบะญี่ปุ่นมีลาบมีกะเพรามีทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้ อ๋อ ราคาดีจังเลย
ค่ะ ร้านหนูใช้ข้าวหอมมาอีมาแล้วโอ้เดี๋ยวหนูหนีให้หน่อยหนึ่งค่ะ
อ๋อข้าวหอมเนาะ
เอาเลยครับ
เซ็งเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับข้าวลาบไข่ดาวหนึ่งได้ครับ ข้าวผัดไก่หนึ่งนะแม่นะเรียบร้อยครับแม่
นี่หวัดดีค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผม
มี เดี๋ยวใส่หมีให้หมาม่าหน่อย ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จะหมดแล้วค่ะ ค่ะเต่าทึง แป๊บหนึ่งนะคะถุงเดียวนะคะ
เดี๋ยวจะเก็บไหม อันนี้ครับ
ปกตินะแต่เจ๊ไม่เอาไหนเก๋าอย่างเดียวค่ะ
ชอบแบบไหนบอกผมได้ครับเขียวหวานไข่ดาวไข่ต้มได้หมดครับ
ถุงเดียวพอเหรอคะ สวัสดีค่ะ กี่ห่อหนึ่งก็เป็น45อีรอแป๊บหนึ่งนะคะพี่แป๊บหนึ่งนะคะ45ทอน55ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ฮะของอีสจ่ายตังค์แล้วค่ะเดี๋ยวจิ๊บออกมาให้ลูก25เที่ยวขอ4กล่องหน่อย เที่ยวถุงหนึ่งเหรอคะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
<laughs>
อีเอากี่ถุงคะวันนี้
ของป้าถุงเดียวแต่ว่าเอาสามอย่างได้ไหม
จ้า ได้ค่ะ 3อย่างไหนคะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ ครับนี่ร้านนี้ก็ผมเคยมารีวิวไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะ25 บาทนะกับข้าวเขาขายดีมากเลยเป็นร้านอิสลามนะครับคุณผู้ชมร้านนี้4 คนเลยครับเขาทำ ลูกตาลนะครับคุณผู้ชม120 บาท ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ใหญ่นก50 60ไก่ทอดเยาวราชนะข้าวซอย คนล้านนา ก็มีหมูทอดแดดเดียวนะครับเจ้านี้ ข้าวแกงเจ๊สม เขาขายตัวเท่าไหร่คุณผู้ชมคนลุมเลย
ใส่บ่ได้อ้วนซ้ำไหนก็ใส่ได้
เล็กไปเปล่าเล็กไปเปล่าเอาผมเล็กไปเปล่าเล็ก ใส่ให้มันหลวมๆหน่อยอย่าใส่ให้มันเล็กมาก
กับข้าวที่นี่เยอะจัง
มักกะโรนีที่หนึ่งอย่างเดียวเหรอเนี่ยมีกล่องนึง หนูมานี่ มักกะโรนี มีอะไรอีกไหมคะ
คุยกันตะบอลติโตซอส
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับโกนัน น่ากิน ข้างในซอยมีข้าวมันไก่ นู่นเลยข้าวมันไก่โอ้โห น่าโดนมากเลย
นี่ไงตรงนั้นตรงกลาง
ไม่รู้ในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่า มีข้าวมันไก่ตรงนี้ก็เป็นหมูปิ้งนะครับคุณผู้ชม หมูปิ้งร้านนี้หอมมากเลยนะนี่หอมจังเลย
เฮ้ยเกี๊ยวทอดไปไหนแล้ว
ขายไม้เท่าไหร่เฮีย
ไม้ละ10 บาทจ้า
อ๋อไม้ละ10 บาท
เอาสี่ไม้ค่ะเสือต่อเลย
หอมมากหอมมากครับอยู่ใกล้ๆหอมมาก หมูปิ้ง หมูปิ้งเช้าๆข้าวเหนียวนะคุณผู้ชมนี่เข้ากันเลย
走带你们去。
หมูจะต้องออกหวานๆหน่อยนะถึงจะอร่อย ข้าวเหนียวร้อนๆโอ้ได้เลยเช้าๆนี่ก็เป็นโจ๊ก
อะไรคะ ขนมผักกาดผัดไทยคั่วไก่ค่ะ
ผมได้เลยเนาะยังไม่ได้ของกินเลยเนี่ย น้ำเต้าหู้ขนม แล้วด้านนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู โอ้โหคนเยอะจังเลยก๋วยเตี๋ยวหมูร้าน
ไก่เดี๋ยวต้องสั่งบาท
40 บาทคนนั่งเยอะ เต็มร้านเลย
86
ราคาฝรั่งกิมจู 40 บาทนะครับ แก้วขมิ้นมะม่วงแก้วขมิ้น 25 บาทนะ แบบสุกๆนี่ก็ 40 บาทนะ ส้มราคาเท่าไหร่ส้ม ไม่มีราคาเลยโอ้ส้มสายน้ำผึ้ง60 บาทครับคุณผู้ชม ของขายเยอะครับเช้าๆไปก่อนไปทำงาน แวะเข้ามาเดินหาของกินก่อนนะครับคุณผู้ชม ของกินเยอะเลย เช้าๆนะตลาดเป็นตลาดเช้าที่นี่นะ ช่วงเย็นก็ขายนะครับคุณผู้ชมแต่ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เนี่ยมันคงแม่ค้าแถวนี้สายๆเขาก็วายแล้วนะครับ เดินหาเลือกซื้อของกินของใช้นะครับคุณผู้ชม
ดีมันยังไม่อยากอยู่เลย
เดี๋ยวเฮีย ร้านอร่อยร้านอร่อยร้านอร่อย นี่ร้านอร่อยนะนี่ ร้านอร่อย เอาข้างนอกไม่ได้ขายแล้วเหรอเฮีย
เลิกแล้วครับ
เอาเหรอ มีหน้าเหรอผมไปดูตรงนั้นอ้าวไม่มีแล้ว
เงียบเลยนะแต่นั้นไม่มีร้านพี่นะ
เออไม่มีเงียบเลย ปกติคนแถวนั้นเต็มนั่งร้านพี่ อ๋อมาเอา มาอยู่ตรงนี้ที่เดียว
จ้ะก็ไม่เดี๋ยวเศรษฐกิจเขาไม่ให้ขายแล้ว
เอาเหรอ
มาอยู่ที่นี่เลย
อ๋อ
เราต้องมาก่อน
เอาเหรอ
เมษานี่แหละ
เหรอ
ไม่เอาเก็บแต่นี้เก็บหมดแล้ว บางลงบางล่างไม่เห็นแล้ว
อ๋อ
เก็บหมดแล้ว
อ๋อ
เหลือแต่ตรงนี้ที่เดียวเดินเขาไล่เก็บมาเรื่อยๆ
โอ้คืนพื้นที่หมดแล้วขอบคุณนะพี่ขอบคุณนะมีของกินแล้ววันนี้
เส้นให้หน่อย
เดี๋ยววันใหม่มากินด้วย ของกินเพียบเลยครับ โจ๊กไอ้นี่ร้านนี้อร่อยนะครับผู้ชมนี่ ร้านไอ้ เกาเหลาเลือดหมูนี่ อร่อยมากผมเคยมารีวิวไว้แล้ว ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้พาเดินดูตลาดเช้าวัดแขกวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ก็คึกคักเหมือนกับวันปกตินะครับ พ่อค้าแม่ค้าอยากมาขายของก็ลองเข้ามาดูนะมาติดต่อดูนะ ลองมาถามดูว่ามีที่ลงไหม ดูแล้วผมก็ว่ามันพอจะมีที่ลงอยู่นะ ลองเข้ามาสอบถามดู คนจัดตลาดผมก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้เบอร์โทรไม่รู้คนจัดตลาดนะครับลองเข้ามาสอบถามดูว่า มีที่ล็อกมีที่ลงไหม ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ